สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน เดือนตุลาปลายเดือนตุลานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ เข้ามาในเดือนถึงเดือนตุลาแล้วก็อีกไม่นานก็จะใกล้ๆปีใหม่แล้วเดือนเดือนหนึ่งหมดไปรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะต่อสู้กับชีวิต ในด้านต่างๆให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะขอเป็นกำลังใจให้แต่ทุกๆคนที่ประสบปัญหาใดๆก็ตามที่ถาโถมเข้ามา มาเรามาดูกัน มากันที่ธาตุแรกค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมเราจะมาดูซิว่าปลายเดือนตุลาเนี่ยความรักความสัมพันธ์และการงานการเงินของคุณจะไปในทิศทางไหนมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังบ้างไพ่อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมจ๊ะมา อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะในวันที่ 17 ธันวารับ10ที่นั่งนะคะเป็นรุ่นที่ 8 แล้วถ้าใครสนใจเป็นศิษย์อาจารย์ก็เรียนเชิญก่อนที่คุณจะเข้าเรียนคุณก็ต้องเอาหนังสือเอาตำราไปอ่านทำความเข้าใจต่อความหมายของไพ่ใน 78 ใบให้ได้ก่อนถึงจะเข้ามาเรียนแล้วจะได้รับรู้ถึงการเรียนการเป็นเรียนได้อย่างมืออาชีพโอเคไหม โอ้แม่เจ้า ไพ่สวยงามอยู่นะ ไพ่ดีอยู่แต่ว่าก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ถ้าสนใจจะเรียนก็ไลน์มานะคะข้างล่างใต้คลิปมีแอดไลน์มาไพ่ใบแรกของคุณช่วงนี้หรืออดีตที่ผ่านมาเพิ่งจะเมื่อวานนี้รู้สึกถึงความเครียดนะคุณมีเรื่องเครียดเยอะมีอะไรที่ถาโถมเข้ามาในเรื่องของจิตใจความรู้สึกมีเรื่องที่ต้องทำให้คุณต้องขบคิดในหลายๆด้านหลายๆแง่หลายๆอย่าง หลายๆอย่างนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะคิดมากนอนไม่หลับจิตตกกังวลใจ จากที่มองอาจจะมาจากเรื่องของการทำงานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะการทำงานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะหมายถึงบางคนต้องย้ายงานบางคนต้องย้ายบ้านบางคนย้ายแผนก ย้ายงานย้ายการย้ายบ้านย้ายแผนกมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานการโยกย้ายซึ่งคุณอาจจะทำงานเดิมหรือการค้าขายของคุณหรือทำงานที่เก่าเนี่ยมันไม่โอเคสำหรับคุณแล้วมันไม่โอเคมันสามารถทำงานได้แต่มันไม่สามารถสร้างรายได้คุณต้องมีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกมีการปรับเปลี่ยนในการทำงาน ตามกระแสให้ทันอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนเก่งเชียวนะ Queen of Wands เนี่ย เป็นคนเก่งเป็นนักสู้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นถ้าคุณมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งใดก็ตามคุณสามารถนำพาตัวเองไปถึงความสำเร็จได้ดี มีทักษะดีนะเราเป็นคนมีทักษะนะคะลมเมถุนตุลกุมเป็นคนมีทักษะในการทำงานมีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งหรือคุณอาจจะได้ร่วมงานกับคนเก่งๆถ้าเราประสานงานกับคนเก่งๆหรือตอนนี้ดีลงานกับคนเก่งๆก็จะทำให้งานของเราไปได้ดีทีเดียวนะจ๊ะแต่ไพ่ของคุณเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปทำบุญไหมไปทำบุญไปไหว้พระไปทอดผ้าป่าทอดกฐินไปทำบุญน่ะช่วงนี้มีเกณฑ์ของการ ฝึก อยู่ใน อาจจะอยู่ในธรรมะอาจจะไปทำสังฆทานอาจจะเดินสายทำบุญบ่อยๆก็ได้ มันมีเกณฑ์ของการเดินทางโยกย้ายหรือการทำใจ ใช่แต่คุณจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่เช่นความคิดมาก อาจจะคิดมากคิดมายนอนไม่หลับจิตตกทนนิดนึงค่ะทนต่อสถานการณ์ต่างๆรอบตัวนะ คุณอาจจะต้องทนกับงานที่ทำงานไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เงินขายของก็ไม่ค่อยมีลูกค้าทนนิดนึงแต่คุณคิดเยอะ มองถึงอาการคิดเยอะคิดมากแต่ว่าในความคิดมากของคุณเนี่ย ให้รอบข้างเนี่ยคุณอาจจะเริ่มมองหาธุรกิจใหม่ๆมองหาการงานใหม่ๆมองหาชีวิตใหม่ๆมองหาสิ่งที่มาทดแทนสิ่งเก่า หรือก็ยังทำของเก่าไปแต่กำลังมองหาลู่มองหาทางเพื่อที่จะไปในวันข้างหน้าหรือการเปิด ตัวตนไปสร้างตัวตนรอนิดนึงค่ะ The Sun มาแล้วนะ The Sun มาแล้วรอนิดนึงถ้าคุณผิดหวังกับอะไรมาหรือที่ผ่านมามันไม่ดี ในเดือนนี้ในปลายเดือนนี้ค่ะความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับคุณความสุขความสำเร็จข่าวดีจะทำอะไรก็รู้สึกว่า จะเริ่มคล่องตัวจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากจนนอยเกินไปนะบางทีเขาบอกว่าพลังงานที่มันนอยอ่ะบางทีเราดิ่งเกินไปดาวเกินไปนอยเกินไปสิ่งดีๆมันจะไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นยิ้มรับยิ้มสู้กับ The Sun นะ The Star The Sun มาแล้วการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนหรือถ้าบางคนอยากย้ายงาน บางคนบอกว่าโอ้ทำงานที่นี่มันไม่ work อาจารย์ย้ายงานได้ไหมย้ายได้ค่ะย้ายได้แล้วเกิดดีด้วยสิ่งที่คุณกำลังจะไปสิ่งที่คุณกำลังจะคิดมันไปในทิศทางที่ดีได้นะจ๊ะ ถ้า เห็นไพ่แบบเนี้ยเหมือนจักรวาลเริ่มจะเปิดทางให้คุณแล้วนะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปทำบุญบุญที่ทำมันหนุนนำชีวิตอาจจะเปิดทางให้คุณไปในทิศทางที่ถูกต้องจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่ต้องทนเอาหน่อย ต้องทนเอาหน่อยไม่หน่อยเหมือนกันต้องทนมาเยอะอะเพราะที่ผ่านมาชีวิตคุณเป็น Queen of Swords นะ ชีวิตยังต้องสู้อะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้นะแต่เวลาคุณเดือดร้อนเวลาคุณร้อนอกร้อนใจหรือเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยไม่มีใครมาช่วยคุณ คุณเท่านั้นที่จะประคับประคองตัวเองลำแข้งลำขาของตัวเองเท่านั้นที่จะนำพาคุณไปในสิ่งที่ดีได้เพราะฉะนั้นคุณเป็นนักสู้ค่ะสู้มาตั้งนานแล้วบางคนน่ะฝ่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้อะชีวิตก็ไม่ง่ายนะแต่คุณก็ฝ่าฟันมาได้ในทุก รูปแบบเหมือนกันช่วงนี้อาจจะมีความอดทนเกี่ยวกับสถานการณ์ความอึดอัดใจหรือการทำงานที่มันไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราต้องการงานบางทีก็ออกมาไม่ดีบางคนทำงานแต่ไม่ได้เงินก็มีลักษณะแบบนั้นก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองถึงความคิดหนักใจของคุณเนี่ยกำลังคิดหนักกำลังคิดมากกำลังหลงทางอยู่หรือเปล่าว่าจะไปทางไหนพยายามทำใจและปรับ balance การเรียนรู้การปรับ balance การเปลี่ยนแปลง อย่ายึดติดกับอะไรนะคะคนเราอย่ายึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เรายึดติดมันจะทำให้เราเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นไม่ว่ากรอบ อย่าอยู่ในกรอบตีกรอบให้กับตัวเองมากเกินไป มันมองถึงการทำงานที่สมมุติเราทำตรงนี้ไม่ได้อะเราก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเด้เราขายของตรงนี้เราขายไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะทนขายขาดทุนก็จะยองอยู่ จะทุ่มจะเทบางทีมันอาจจะเป็นตลาดที่ตายแล้วมันอาจจะเป็นของที่คนอื่นเขาขายกันเยอะมันการแข่งขันมันสูงเราก็พยายามจะเรียนรู้แล้วปรับตัว แล้วก็ไปจับสิ่งใหม่ก็เป็นได้งานเหมือนกันถ้าคุณงานประจำ ให้อยู่กับงานประจำอยู่ในที่ทำงานแล้วเจ้านายไม่เห็นคุณค่าเลยเขาไม่เห็นผลงานเราทั้งๆที่เราอดทนทั้งเราที่ทำงานเก่งแต่เจ้านายเขาอาจจะไม่ชอบคนทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบคนที่พูดเก่งเลียเก่งก็ได้นะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการปรับตัวของคุณปรับตัวกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่อย่ายึดติดอย่าอยู่ในกรอบมากเกินไปอะไรที่มันไม่ดีก็แหกกฎไปเลยไปข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่คุณจะไปได้สวยทีเดียวจากที่อาจารย์มองในไพ่นะคะ ทำบุญเยอะๆนะบุญจะหนุนนำชีวิต The Star นี่ The Star The Sun Queen of Wands ถ้าบางคน เขาไปทำงานไปเปิดตัวไปทำเลี้ยวไปเปิดอะไรอะไปทำ Short ไปทำ YouTube ไปสร้างตัวตนคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงค่ะชื่อเสียงจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศคนเป็นที่รู้จักประจักษ์ในสายตาถึงความสามารถความเก่งกาจของคุณเพราะคุณเป็นคนทำงานเก่งนะจริงๆงัดเอาออกมาความสามารถของคุณน่ะมีความสามารถอะไรเอามาโชว์ให้หมดและคุณจะประสบความสำเร็จได้เองนะจ๊ะลมเมถุนตุลกุม อาจารย์มองถึงบางคนน่ะมีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นการปรับตัวหรือปรับความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันทำงานยากขึ้นเนาะทำไมมันทำงานยากขึ้นการแข่งขันมากขึ้น แล้วทำให้คุณคิดมากยอดตกลงในรายได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้คุณต้องคิดมากพอสมควรแต่คุณถ้าคุณไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากไพ่ของความไม่ย่อท้อไพ่ของนักต่อสู้ไพ่ของความเพียรพยายามเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไปข้างหน้าไปไปไปข้างหน้าเลยจ้ะ มาดูเรื่องของการความรักค่ะเรื่องของความรัก มองไม่เห็นความรักเลยนะลมเมถุนตุลกุมหรือคุณกำลังปรับ balance จิตใจค่ะปรับ balance จิตใจคุณอาจจะไม่ได้มองโฟกัสกับงาน กับความรักอีกแล้วก็ได้นะจากที่มองในไพ่เนี่ยความรักมองไม่เห็นสักใบเลยที่เป็นไพ่ของความรักนะ เหมือนคุณทำใจได้แล้วยอมรับได้แล้วอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดอะไรมันใช่มันก็คงอยู่อะไรไม่ใช่มันก็คงไป เหมือนคุณพยายามทำ balance นี่ก็การปรับ balance จิตใจปรับ balance ความรู้สึก balance มากๆเลยเหมือนคุณเองอาจจะมองไม่เห็นของไม่ความ คิดว่าความรักของคุณอาจารย์มองว่าอาจจะโดนมาแยะหรือเจอปัญหาต่างๆมาเยอะหรือเจอคนไม่จริงใจก็ตามเนี่ย คุณพยายามปรับตัวปรับใจแล้วมุ่งมั่นไปในสู่ทิศทางของการทำงานชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จเงินทองมากกว่าแล้ว มองไม่เห็นจริงๆความรักของคุณ เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยมีความรักนะคุณอาจจะเคยมีความรักแต่ความรักนั้นมันได้ผ่านช่วงเวลาทุกข์ทรมานหรือผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีความสุข ผ่านมาแล้วทำใจอยู่บางคนทำใจอยู่บางคนทำใจได้ นะมันอาจจะคาใจอยู่บ้าง นิดๆหน่อยๆแต่คุณก็ ช่วงนี้คุณก็ balance ตัวเองได้ดีอะ คนที่คุณรักไหนไปดูซิจะเป็นอดีตก็ตามตอนนี้รักอยู่อดีตที่ผ่านมารักอยู่หรือยังคาใจอยู่ประมาณนั้นเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณ ลืมไปว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนนะ เขาคิดยังไงกับคุณ นะชีวิตเขาเป็นไงบ้าง ชีวิตเขาเป็นไงบ้างคนที่คุณรักเนี่ยชีวิตเขาเป็นไงบ้าง เขามีครอบครัวแล้วเขาเป็น The Hermit คุณอาจจะดีลกับ Hermit ราศีกันค่ะกันพฤษภ กันพฤษภธนู กันพฤษภธนูน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ โอเคชีวิตเขาเป็นไงบ้างเหรอเอาชีวิตเขาเป็นไงก่อนนะ ชีวิตเขาก็มีโลกส่วนตัวนะชีวิตเขาก็มีอิสระดีนะคะเขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์กำลังเยียวยาตัวเองอยู่แล้วกลับไปอยู่กับครอบครัวถ้าคุณไปดีลกับใครบางคนที่เขาเคยมีครอบครัวหรือก็อยู่กับครอบครัวเพราะฉะนั้นเขากำลังหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆเพื่อกลับไปอยู่ในตัวตนที่แท้จริงกลับไปอยู่ในสิ่งที่เขาจับต้องได้ อะไรอะสิ่งที่เขาจับต้องได้ครอบครัวชีวิตตอนนี้เขามีอิสระมากแต่ฟูคือการเริ่มต้นอย่างมีอิสระการเริ่มต้นใหม่การเดินทางการใช้ชีวิตไป จากพ้นจากอิสระทั้งปวงนะคะ โอเคไหม เหมือนกับ The Wheel of Fortune แสงสว่างมันมาแล้วอะเขากำลังหลุดพ้นจากเรื่องเดิมๆเขาเรียกว่าไพ่ของการเปิดโลก เปิดโชคชะตาละ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็เคยเสียใจกับคุณเหมือนกัน ที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ เขาค่อนข้างเสียใจเสียดายความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะจ๊ะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม คุณคือ The Empress ทำไมคิดถึงสิ ทำไมจะไม่คิดถึง แต่ความคิดถึงใช่ Six of Cups คิดถึงสิคะ ทำไมจะไม่คิดถึง แต่ความคิดถึงนั้นน่ะ มันบ่งบอกถึง ต่อให้จะคิดถึงแค่ไหน เราก็ไม่ได้คุยกันแล้ว เราก็ห่างกันไปแล้ว เราก็ไม่สามารถจะสานสัมพันธ์กันได้แล้ว หรือในบางคนยังอยู่ในอาการของการกลับไม่ได้ ไปไม่ถึงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันมีความสัมพันธ์ซ้อนคุณไปคบ คุณไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็ตามเนี่ย เขาก็อาจจะมองเหมือนคุณนั่นแหละว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถพัฒนาไปในจุดมุ่งหมายเดียวกันได้ คิดถึงนะยังคิดถึงอยู่ค่ะ บางคนเป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรักเก่า สมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย เป็นคนเก่าๆ เป็นอายุต่างกัน คงยังความคิดถึงยังมี ยังส่งมาหา บางคนยังอยู่กันในกลุ่มเพื่อนฝูง อยู่บนไทม์ไลน์ซึ่งกันและกัน ยังเห็นกันอยู่ตามโซเชียลต่างๆนะคะ ก็ยังคิดถึงอยู่นะ แล้วเขาคิดไหม เขาความคิดของเขา เขาเคยคิดจะกลับมาคุยกับเรา กลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราบ้างไหม เขาคิดไหม คิดไหม ก็เคยคิดนะ แต่ใครเคยใครล่ะ เคยคิด ถามว่าเคยไหมใช่ เขาเคยคิด เขายังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณและเขาก็รู้ว่าคุณยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่เขาคนนี้เป็นคนที่เป็น The Emperor คุณอาจจะดีลกับราศีเมษ คนที่แบบเป็นเจ้านายคน คนที่แบบชอบสั่งชอบ control คนที่มีศักดิ์ศรีอีโก้เยอะ แล้วก็เขารู้ว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ เจ็ดถ้วย มันเป็นแค่ความเพ้อฝันจินตนาการ judgment การปลดปล่อย เขาอาจจะคิดว่าการอยู่ในนี้มันเจ็บ มันทุกข์ ถ้ามีรัก แต่มันไม่สามารถไปกันได้ อยู่ด้วยกันได้ ก็หลุดพ้นกันซะเถอะ ถามว่าคิดไหม คิดอยากจะเริ่ม แต่เขาบอกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง อยู่ในสิ่งที่ตัวเองจับต้องได้ดีแล้วค่ะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคไหม เวลาเขานึกถึงคุณน่ะ เขานึกถึงอะไรเกี่ยวกับตัวคุณคะ เขานึกถึงอะไรเกี่ยวกับตัวคุณคะ The Moon เขานึกถึงอะไรโอ้9 เหรียญสดสวยรวยมากแพงมาก The Moon The Death เขานึกถึงอะไรเกี่ยวกับตัวคุณหรอเขาเคยสงสัยพูดจริงๆเขาเคยสงสัยในตัวคุณว่าการที่คุณเทเขาเนี่ยไม่รู้ว่าใครเทใครเนี่ย มันเททำไมไม่รักกันแล้วเหรอทำไมถึงจบทำไมถึงไป เขาสงสัย มันมีความสงสัยใคร่รู้มันมีความสงสัยว่าทำไมคุณถึงเดินจากความสัมพันธ์นี้ไปหรือคุณมีคนอื่นที่ดีกว่าคุณเทเขาเพราะอะไรทำไมคุณเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่คุณไม่รักเขาแล้วเหรอหรือมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของเรา เหมือนสงสัยแต่ก็ไม่ถามคิดไปเองคิดไปเองไปเอง ไอ้นี่ไปฝ่ายเดียวเว่นเวอร์ไปฝ่ายเดียวแต่เขาสงสัยจริงๆว่า คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาเยอะคนมาจีบเยอะมีตัวเลือกเยอะก็เป็นไปได้ เขาอาจจะรู้ว่าคุณไม่สามารถจะอยากยืนอยู่ตรงนี้ แต่มันใช่เหตุผลที่แท้จริงไหมมันคงไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงในการที่คุณเทเขาหรือเขาเทคุณหรอกเหตุผลที่แท้จริงมันมีอยู่แต่ไม่คุยกันไง ไม่คุยกันส่งกระแสจิตคุยกันแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ย บางคนคุณอาจจะไปดูกับคนที่เขาเงียบๆเขาไม่ค่อยชอบพูดมากไม่ถามไม่ไถ่ ทำยังไงก็ทำ จะเทฉันก็ไปฉันก็ไม่ได้ง้อฉันก็ไม่ได้วิงวอนฉันก็ไม่ได้อธิบายฉันก็เหมือนไม่แคร์คุณก็อาจจะมองว่าเขาไม่แคร์คุณก็ไป เขาไม่ง้อคุณก็ไปเพราะฉะนั้นต่างคนต่างคิดไปคนละทิศคนละทางอ่ะขอเดือนนี้หน่อยว่าอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังคะ ขอไพ่ของการเตือนนิดนึงอะไรที่คุณต้องระมัดระวัง ความใจร้อนค่ะ ความใจร้อนการเดินทางค่ะการเดินทางความหงุดหงิดค่ะ ความหงุดหงิด อีกใบหนึ่งอ่ะโอเคสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนนี้เนี่ยคุณกับครอบครัวมีความสุขดีนะบางคนไปได้อยู่กันพ่อแม่พี่น้อง สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนนี้คือใจของคุณเองค่ะใจบางทีคุณรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ระวังไปมีปากมีเสียงหรือไปทะเลาะกับคนที่มีอำนาจสูงกว่าเหนือกว่า คนที่อยู่ในเครื่องแบบได้คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณได้อาจจะทะเลาะกันไม่ได้รุนแรงแต่เรามีความรู้สึกว่าขัดแย้งกับเขาสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือการเอาชนะค้าคานซึ่งกันและกันและคุณจะค่อนข้างหงุดหงิดหัวใจ ค่อนข้างหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจแล้วก็หงุดหงิดโดยที่บอกใครไม่ได้ด้วยในความหงุดหงิดนั้นเหมือนกับมันอธิบายค่อนข้างยากชีวิตยังต้องดิ้นชีวิตต้องไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปค่ะใช่ในบางสิ่งบางอย่างที่มันคาราคาซังอยู่ในใจที่คุณไม่อาจสะสางที่คุณไม่อาจขจัดไปได้อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินอาจจะเป็นเรื่องการทำมาหากินปากท้องอาจจะเป็นเรื่องคู่แข่งเยอะแยะยังต้องสิ้น ยังต้องดิ้นไม่ใช่สิ้นยังต้องดิ้นกันต่อไปในเดือนนี้โอเคไหมสู้ๆสู้ๆ fighting นะจ๊ะเพราะว่าคนเราชีวิตของคนเราทุกคนมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปค่ะไม่มีชีวิตใดที่สวยหรู สวยหรูรวยด้วย โรยด้วยกลีบกุหลาบนะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ